กรี๊ดเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เก่งไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆ ล่าสุดขึ้นแท่นนางเอกหนังประกบคู่ตัวท็อปของวงการ เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้รายการทุบโต๊ะข่าว เพิ่งได้เปิดตัวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เป็นผู้ประกาศคนใหม่ของช่องแต่ทว่าก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆอย่างมากมายเลยทีเดียว ซึ่งหลังจากที่ทางด้านเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นจอดดราม่านั่งแท่นผู้ประกาศข่าวเต็มตัว บ้างก็ว่าไม่เหมาะสมที่จะนำนักร้องมานั่งอ่านข่าวและมองว่าทางด้าน ในขณะที่อีกฝ่ายก็มองว่าหากมีความสามารถก็ทำได้ แต่ก็มีหลายฝ่ายที่มองว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น แต่งตัวแต่งหน้าจัดจ้านจนเกินไป และเข้ามาแนะนำให้ปรับลุคแต่งหน้าทำผม ซึ่งเจ้าตัวก็พร้อมปรับปรุงจนหลายๆคนเข้ามาชื่นชมว่าดีขึ้น ล่าสุดทางด้านเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นขึ้นแท่นนางเอกหนังประกบคู่ตัวท็อปของวงการ โดยทางด้าน เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นได้ประกบคู่ซีศรีวัฒน์ซึ่งกำกับโดยเอกชัยศรีวิชัย โดยเจ้าตัวนั้นดีใจสุดๆได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณโอกาสจากป้านะคะ บุญรอบศรีวิชัย